ก็โอเคนะครับผมสวัสดีทุกทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้แล้วก็จะมาอยู่ในเซิร์ฟ Morgancity นะครับผมแล้วก็จะเล่นเป็น อี พี ถึงห้า อี พี เนาะ โอเค เอ่อ อี พี แรกผมจะพาไปแบบสอบใบขับขี่ละกันนะครับผม เออเดี๋ยวจะเป็นยังไงก็ดูกันครับอย่างแรกนะครับทับ จี พี เอส เลยนะครับผม แล้วก็กดไปที่สถานที่ต่างๆนะครับ เพื่อการแบบ ดูเส้นทางนะครับผมถ้าเราไปไม่ถูกเนาะ นี่นะครับผมแล้วมันก็จะมีขึ้นนะครับ แล้วแล้วก็หาคำว่าที่สอบใบขับขี่ครับ กดตกลงไปเลยนะครับผมแล้วก็ ขึ้นรถนะครับโอ๊ยเอ้ยลืมปลดล็อกอีกแล้ว ลืมที่ลืมว่ะ ไป เอ้ยลืมสตาร์ทรถเอ้าสตาร์ทรถไม่ได้นี่หว่าลืมโอ โอเคนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ไปเจอ ไปเจอกันตอนใกล้จะถึงเลยนะครับผมถ้ามีเหตุอะไรเดี๋ยวก็จะแบบ จะดูจะมาดูให้นะโอเคครับเจอกัน เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยมีอะไรเนี่ยเอา อ๋อแบบมีพวกตีบอลแก๊งกันนะครับเอาเอาเอาหมอหมอนี่กลัวส้นตีนนะมันจะมาขึ้นรถผมครับดูดีดูดี เกินโอเคเราขอไม่สนนะ เดี๋ยว โอเคนะครับผมเราก็จะเกือบมาถึงที่หมายแล้วนะครับผม โอเคถึงแล้วนะครับผมแล้วก็ขอ จอดรถให้มันดีๆเรียบร้อยก่อนนะครับผมไม่งั้นเดี๋ยวแบบมีพวกประชาชนมานะครับผม เดี๋ยวเขาว่าเราแบบไม่มีระเบียบเนาะ โอเคลงรถก่อนเลยนะครับผม แล้วก็จุดสีแดงมันก็จะขึ้นนะครับผมให้เราเข้าไปนะครับ โอเคนะครับเข้าไปในนี่นะครับขออภัยในภาพแหลกๆด้วยนะครับผมเพราะคอมผมไม่ค่อยไหวเนาะ โอเคก็ ตอบไปแล้วครับตอบอะไรที่มันดีๆตอบไปเลยนะครับผมเอาง่ายๆคือหนึ่งสองสามนะครับผม โอเคนะครับผมเพราะว่า มันอันนี้เนาะ มันเรียงไปเลยนะครับอันนี้คือ ผมเฉลยนะครับผม โอเค นี่นะครับผม เออกว่าจะผ่านนะครับผมแล้วก็ สองเทคเนาะโอเคไม่เป็นไรนะครับผม แล้วก็หลังจากนั้นก็มันจะมีรถขึ้นสีแดงๆรูปธงนะครับผม แล้วก็วิ่งไปขึ้นเลยละกันนะครับผม อันนี้ผมซน โอ้ยอยากขึ้นไปมั่วๆซั่วๆเนาะ โอเคนะครับผม ไปเลยนะครับผมเพราะว่ามันจะมีอันนั้นเนาะ โอ้ยมันแหลกอะมันแหลกอะฮัลโหลมันแหลกอะ เดี๋ยวขออนุญาต ขับรถฟังเพลงชิวๆไปละกันเนาะ โอเคครับโอเคนะครับผมตัดรถ ขับไปตรงสถานที่สีแดงๆนะครับผม แล้วก็ขับไปเรื่อยๆครับอือหือ โคตรเหงาโดดเดี่ยวเดียวดายไม่มีเพื่อนมาขับขี่เลยสักคน ขอคุณฉอง โอเคนะครับผมแล้วก็จะมาถึงแล้วเนาะ โอเคขอไป จุด check mark ก่อนละกันนะครับผม เพราะว่ามันมีอุปสรรคทั้งปวงหลายๆแหล่นะครับผมมีแบบรถพวกเด็กเกียร์อะ มันมาพุ่งชนใส่ผมอะเยอะแยะเลยนะครับผม เราก็จะไปเลยเนาะไป checkpoint เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไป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 นะครับผม โอเคนะครับผม อันนี้นะครับผมแล้วก็เตียวไปเรื่อยๆเลยนะครับผมโอ้ยเตียวเตียวอีไหวเชียว <laughs> เตียว เดินนับเดิน เดินนับเตียวนะครับนี่นะครับ วิธีการเอาจักรยานเด็กใหม่กด N ตกลงเลยนะครับผม กด N เพื่อสตาร์ทรถนะครับ นี่เลย โอเคนะครับผมเพราะว่าเซิร์ฟนี้มันตัดรถเนาะ โอเคก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เจอกัน อี พี หน้าเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราก็จะขับรถปิดคลิปเลยดีกว่าเนาะเพราะว่าคอมแหลกมากแล้วตอนนี้ คอมไม่ไหวแล้ว ขอพักคอมก่อน โอเค ถอยรถ ถอยรถ ลืมตัดรถอยู่แล้วไป ไปครับ อือหือ เริ่มจะแหลกแล้วครับผม คอมกูเริ่มจะแหลกแล้วไม่ไหวแล้ว หันซ้ายหันขวาไม่มีรถไปเดี๋ยวครับผม ก็โอเคนะครับผม ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Tanchibi CH ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ บายบายครับ